คนแบบใดที่เฮาโอย่างเห็ดเวียกน้ำหลายที่สุดหนึ่งคือคนที่หมักเว้าให้คนอื่นเวลาที่เห็ดเวียกน้ำแล้วเวลาที่ขี่นี่โยนให้คนอื่นดีดีแต่ว่าผลประโยชน์เนี่ยเอาเข้าตัวเองและค้นกลุ่มนี้นี่นะเวลาทีอยู่นําแล้วจะรู้สึกอึดอัดและ จะพุ่งึกระแวงอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วทุกคนบุมีไัยที่จะอย,อยากอยู่กับคนแบบนี้ขออ้อ2คือคนที่บอหับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเมื่อนี้บอว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดสถานะเจ้านายหัวหน้างานอีย่างกระตามแต่ความคิดเห็นของน้องๆความคิดเห็นของลูกน้องทุกๆคนกับเป็นกระบ,บอกเสียงที่ดีทั้งนั้นเพื่อจะเอามาปรับปรุงพัฒนาองค์กรให้มันเติบโตขึ้นฉะนั้นแล้วการที่เลือกบอหับฟังเสียงของคนอื่นแล้วบอกว่าค่อยเกิดก่อนเจ้าค่อยเก่งก่อนเจ้าค่อยดี ก่อนเจ้าอีหอย่างกระตามแต่เขาคิดว่าเขาหู้หลายกว่าคนอื่นะนะบางครั้งการที่เอ้ยหู้สองน้องหู้หนึ่งแล้วมาแชร์ความคิดเห็นกันหรือว่าน้องๆทีมงานมาแชร์ความคิดเห็นแล้วมาให้เขาปรับปรุงอี๋อย่างะนะมันเป็นสิ่งที่ดีเลยเจ้าความคิดเห็นท้าเขาหับฟังอย่างมีสติมันจะเหตุให้เขาพัฒนาองค์กรเหตุให้มันเติบโตขึ้นเจ้าข้อที่3คือค้นทีหมักหยกความดีความงามความชอบนี่ให้แต่เป็นผลงานของตัวเอง เวลาที่เขาเหตุเวกหนึ่งอย่างงานทีใหญ่งานทีประสบผลสําเร็จทียิ่งใหญ่บวาสามารถที่จะประสบผลสําเร็จได้ด้วยตัวเขาหนึ่งคนคนเดียวยังตุกตาเนี่ยก่อนที่จะออกมาเป็นหนึ่งคลิปที่พวกเจ้าเห็นแบบนี้นี่ตุกตามีทีมงานเจ้ามีน้องการาฟิกมีน้องตัดตอ่อมี คนที่มาจัดฉากอย่างง,งามๆให้แบบนี้ฉะนั้นแล้วบัวได้มีแต่เพียงแค่ตุกตาเป็นคนเดียวที่ออกมาเว้าแเ้วจะเห็นให้งานนี้สําเร็จฉะนั้นหนะเวลาที่เฮาเหตเวียงอย่างเวลาที่เขาได้รางวัลหรือความสมเสยเฮาจําเป็นที่จะต้อง ให้ความสําเร็จนี้เป็นกุมก้อนเป็นของทุกๆคนเนาะ mm hmm. เพื่อให้มันเป็นขวันและกําลังใจของคนที่ห่วมทีมมานํากับเจ้าถ้าใครที่มาความหู้แบบนี้สามารถกดติดตามเพจของตุกตาได้เลยเนาะแล้วเจอกันไหมในคลิปหน้าสบายดี